มันโปรสองตัวเลยเหรอคะ
โอ้ยโปรหลายตัวครับ
รอ
ถ่ายดิถ่ายดิ นี่ใครถ่ายคลิปไว้ ดิ ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยเดี๋ยวเอาแบรนด์ไล่ตัดเดี๋ยวส่งให้จีแล้วแค่นั้นจบโดนหมดอ่ะเดี๋ยวดูดิ เอาเลข ID ด้วยนะเลข ID ด้วยนะเลข ID ด้วยนะ
อุ้ย
แค่กากขึ้นโกง
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ถ่ายไว้ถ่ายไว้จบนี่แพ้เลย
จบนี่เดี๋ยวใครก็ได้มึงคัดไฟล์แล้วมึงส่งลิงก์มาให้กูนะเดี๋ยวกูโพสต์ลงเพจ xshot
เจ ตั้งสอง มึงได้
โอ้ย
เปล่า
ถ่ายไว้ด้วยนะไอ้สัตว์กูยิ้มไม่
ไอออมกูมีเว็บให้มึง เว็บหนึ่ง เดี๋ยวส่งให้
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงถ่ายไม่บอกไว้สัตว์กูจะได้ยิ้มให้สัตว์จะออกภาพออกมาไม่สวยยึดแม่
เอาเลย ถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมึงเอาเพจไหมเอาไอ้นี่มาส่งลิงก์มา
แค่อะไรวะ
ไม่ก็โพสต์ลงในกลุ่มอ่ะเดี๋ยว
กูคิด แฟนมันเยอะ
เอาโพสต์ลงในกลุ่มเลยเดี๋ยวว่าลงในนี่ให้ ลงในเพจ xshot ให้ถ่ายไอ้เลข ID ไว้ด้วยนะ